อ่า สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ อ่าวันนี้มาพบกับคุณครูนิดนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสะกดคำนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ วิชาภาษาไทยเรื่องการสะกดคำ นักเรียนรู้จักคำว่าสะกดคำไหมคะ ทีนี้มาดูมารู้จักคำว่าความหมายของการ สะกดคำกันนะคะ การสะกดคำ ก็หมายถึง การอ่านโดยนำพยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ และตัวสะกดมาผสมเป็นคำอ่าน ถือเป็นเครื่องมือการอ่านคำใหม่ ซึ่งต้องให้นักเรียนสังเกตรูปคำ พร้อมกับการอ่านการเขียนนะคะ เมื่อสะกดคำจนจำคำอ่านได้แล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องใช้วิธีการสะกดคำนั้นอีกนะคะ ให้อ่านเป็นคำได้เลย จะทำให้นักเรียนอ่านจับใจความได้ และอ่านได้รวดเร็วค่ะ การสะกดคำมีหลายวิธี นักเรียนรู้ไหมคะ ถ้ายังไม่รู้ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง สะกดตามรูปคำ นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ กา สะกดว่ากอากา คาง สะกดว่าคอางอคาง ค้าง สะกดว่า คอางอคางไม้โทค้าง เป็นไงบ้างคะ อ่านตามคุณครูทันไหมคะ อ่าสอง สะกดโดยสระแม่กอกาก่อน แล้วจึงสะกดมาตราตัวสะกดนะคะ อ่าเช่นคำว่า นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ คาง สะกดว่า คออาคา คางอ คาง ค้าง สะกดว่า คออาคา คางอคาง ไม้โทค้าง ต่อไปนะคะ คำที่มีสระอยู่หน้าพยัญชนะ ให้นักเรียนสะกดพยัญชนะก่อนสระนะคะ เช่นคำว่า มาอ่านตามคุณครูกันเลยนะคะ เก สะกดว่ากอเอ เก ไป สะกดว่า ปอไอ ไป ต่อไปนะคะ คำที่เป็นสระลดรูป หรือสระเปลี่ยนรูป อาจสะกดได้ดังนี้นะคะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ กัน สะกดว่า กอะนอกัน คน สะกดว่า คอโอนอคน แข็ง สะกดว่า ขอแอะงอ แข็ง เค็ม สะกดว่า คอเอะมอ เค็ม เป็นไงบ้างคะ อ่านตามคุณครูทันไหมคะ ต่อไปนะคะ คำอักษรควบ อาจสะกดได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สะกดเรียงตัวอักษร เช่นคำว่า กลอง อ่านตามคุณครูเลยนะคะ กลอง สะกดว่า กลองอ กลอง พลาง สะกดว่า พรอางอ พราง กวาง สะกดว่า กวอางอ กวาง ต่อไปนะคะ สอง สะกดตัวควบพร้อมกัน เช่นคำว่า กลอง อ่านตามคุณครูเลยนะคะ พร้อมกันเลยค่ะ กลอง สะกดว่า กลอองอ กลอง พลาง สะกดว่า พรอางอ พราง กวาง สะกดว่า กอางอ กวาง เป็นไงบ้างคะ ตามคุณครูทันไหมคะ ต่อไปนะคะ คำอักษรนำ อาจสะกดได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สะกดเรียงตัวอักษร เช่น อ่านตามคุณครูเลยนะคะ อยาก สะกดว่า อยอากอ อยาก หนา สะกดว่า หอนออา หนา สนาม สะกดว่า สอนอามอ สนาม เป็นไงบ้างเอ่ย ตามทันไหมคะ ต่อไปนะคะ อ่านอักษรนำแล้วจึงสะกด เช่นคำว่า อยาก อ่านตามคุณครูเลยนะคะพร้อมกันเลยค่ะ อยาก สะกดว่า ยอ อากอ อยาก หนา สะกดว่า หนออา หนา สนาม สะกดว่า สนอ อามอ สนาม เป็นไงบ้างเอ่ย ต่อไปนะคะคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด หรือคำที่มีตัวการัน ให้ใช้หลักสังเกตรูปคำ รู้ความหมายของคำนะคะ และจำคำให้ได้ โดยอ่านและเขียนอยู่เสมอ เช่นคำว่า เหตุ นะคะ หรือคำว่า จัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับการสะกดคำเป็นไงบ้างคะนักเรียน เรียนรู้เรื่องไหมคะ อ่านตามคุณครูทันไหมคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงอ่านตามทันนะคะ อ่าต่อไปทีนี้นักเรียนมาดูใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะอ่าคุณครูให้นักเรียนเขียนคำพื้นฐานตามสะกดคำที่กำหนดให้อ่าอ่านตามคุณครูเลยนะคะกอโองอกง ไม้จัตวา กง สอง กอโอดอกด สาม กอโอมอกลม ไม้โท ก้ม นะคะส่วนใบงานที่สองก็ให้นักเรียนเขียนคำพื้นฐานเหมือนกันข้อหนึ่ง กอนกร ไม้โท ก้อน นะคะ นักเรียนสะกดตามคุณครูเลยนะคะ ข้อสอง กอะกะ ปอิปิ อ่านว่ากะปิ ข้อสาม กอะกะ พอรอเอา เรา อ่านว่ากะเพรานะคะ เป็นไงบ้างคะ พอจะรู้เรื่องไหมคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ และอ่านตามคุณครูได้ทันค่ะคุณครูขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อยากให้นักเรียนตั้งใจและก็ขยันนะคะ สำหรับการนำเสนอนะคะ เรื่องการสะกดคำในวันนี้ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ นักเรียนรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ